อะไรเนี่ยไม่มีตัวที่ป๊าต้องการเลยอ่ะ
เอาอย่างไรเอาอย่างไร
ป๊าโดนตีตายแน่เลย
ก่อนรับชม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา Up to Gu นะครับ แล้วอย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างเพื่อติชมพวกเราด้วยนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกับพี่หนึ่งอัศกุลแล้วก็
น้องเอกเตอร์
นันไดโกะบอกคุยกับกล้องดิน้องอะไรนะ
น้องเอกเตอร์
โอเควันนี้เราจะมาเล่นอะไรกัน
โปเกมอน
อ๋อโปเกมอนนั่นเอง เราจะมาเล่นโปเกมอน TCG Trading Card ภาษาไทยนะครับวันนี้เราจะมา เล่นเป็น format Sword and Shield หลังจากที่ พี่หนึ่งไปเล่นกับพี่เนกิมาเรียบร้อยแล้วเป็นครั้งแรกและนี่คือครั้งที่2อันนี้จะเป็น Sword and Shield ที่ผสมกับ Sun and Moon ด้วย ทั้งของป๊าและของเนโกะเลยมาเรามาตัดจัดก่อนเลยGX อยู่นี่ แผ่น GX กันไปเพราะว่าเรายังอยู่ในยุคของ
นี่ของ
เราใส่ Sun and Moon ลงไปด้วยนี่ เอานะป๊าย้อยก่อนปิด เท่าไหร่
ได้7
เนโกะ ได้เท่าไหร่
ฮะ8
โอเคมา
ไม่กดเริ่มก่อน
นั่งเลย นั่งเลยเนโกะเริ่มก่อนนะ
1 2 3 4 5 6 7
6 7 อ้อยมาแล้ว มาวางไพ่ครับ
ค่ะ
3 2 1โอ้ยทีละชี้ตัวแรกเลยเอาตอนนี้ก่อนก็เล่นก่อนเลย จั่วหนึ่งใบ ดึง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 
บัม
โอเคคิดบอลทำยังไงครับคิดบอล
ฮะ
ทิ้งการ์ดในมือหนึ่งใบ
ได้หนึ่งใบเอา
หาโปเกมอนพื้นฐานหนึ่งใบขึ้นมือ โอเค
ด้วย เจอ
โอเค มาแล้วหนึ่งตัวโอ้ย ADP ดีก้าฝัดเกียร์สิเดี๋ยวป้าตัดให้ป้าสับให้ มาเล่นต่อเลย
ADP ตัวแรกเลย
โอเค
เขียนที่เหลือก็จะเก็บเจอ
จบไม่ใช้เดินทางที่ฐานเนาะ
อ่ะ
โอเค5ใบ
อะไร
หาการ์ดเทรนเนอร์1ใบ
โอเค
ดูสิ จะได้ไปไหนครับขึ้นมา
เก็บบอร์ด
โอเค เอาให้จีรชีหนีป้าสับให้ ติดเลยไหมครับ
ติดติดครับ
ติดเลยครับ หนีก็หนีได้เลย
อะไรพอเต้มาเล่นยากจังเลย
ตื่น ไงต่อครับ
ตับปะ
จบเทิร์นนะครับตาป้าครับ จั่วการ์ดหนึ่งใบ
ปั๊บ
ปาวางลาปาส
อ๋อรู้แล้วเด็กนี้คือเด็ก
นี่วางจารามี
เล่นยากจังเลย
วางจารามีหนึ่งตัวแล้วก็
มาเท้าเกี่ยวเล่นขาเจอเหมือนเล่นยากจังเลย
ติดที่หนึ่งใบ แล้วปาก็ติดลูกโป่ง มีไหมอ่ะ
เล่นยากจังเลยไม่มี
อ่ะปาตี10เรียบร้อย
ร้อยจุงเบย
ตอนเธอถัดไปในโกดเล่น item ไม่ได้
ว้าย
เอาจวดเลย
จี
โกดจะเล่นการ item ไม่ได้ใน turn หน้า
70
ได้70แล้วก็70นะครับ เป็น20
20
ใช่
ฮะ ไม่มีทำไม
ไงต่อ เสีย2G พร้อมแล้ว ไหนวางได้วางได้ โอ้ยวางเหมืองกาล่าจะหนียังไงทีนี้
จีเอ็ก
มาเลยโอ
จุ่ม้
เรียบร้อย ADP ตีบวกแล้ว ป้าวางโลคอนก่อน ป้าใช้น้ำหอม
น้ำหอม
น้ำหอมบอกว่าหยิบโปเกมอนวิวัฒนาการหนึ่งตัวขึ้นมือ
อะไร
ป้าหยิบเอา ป้าแพ้แน่เลยเนี่ย
ได้เลย
เอา ลิลักชิโนมาลิลักชิโนมาแล้ว
มันอิวเลย
ตัดให้ป้าหน่อยครับ
มันอิวเลย
ใช่ป้านี่ ทิ้งไปเลย
เอือ
ไปเลย
ลงไปเลย
แล้วป้าวางลิลักชิโอ
มันอิวเลย
ใช่แล้วป้าก็ใช้ skill มันนะครับมันบอกว่า ยักย้ายถ่ายเทครับใน turn ฝ่ายเราทิ้งการ์ดในมือหนึ่งใบที่ตำแหน่งทิ้งการ์ดสามารถใช้ได้หนึ่งครั้งจั่วการ์ดสองใบจากสำรับครับ
อู้
ป้าทิ้งการ์ดหนึ่งใบป้าจั่วสองโจ๊ะ
โจะ
โจ๊ะ มาแล้ว อะไรมาก็ไม่รู้ ป้าวิวัฒนาการครับลาพาร์ทเป็นลาพาร์ท Vmax ครับ
ลาปาด
โลคอลป้าเพิ่งวางถูกไหม
ใช่
ป้าตีอีก10ห้ามเล่น item ครับ มาเลยโก
เอือ
ทำไงดีนะ
ทำไงดีแด้
เล่น item ก็ไม่ได้ จบใช่ไหมโอเคจบ turn ต่อป้า
กุญแจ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  อย่าตีเจ้าบาคอส
อ่ะ ป้าวิวัฒนาการ คิวคอนมันบอกว่าถ้าวิวัฒน์แล้วอ่ะจะหยิบ item 2ใบขึ้นมือได้ item ป้าหยิบถังน้ำมา ก็ป๊าก็หยิบเอา อะไรดีวะ ป้าหยิบ นี่มา
อะไรอ่ะ
นี่อันนี้เป็นอันนี้เขาเรียกว่าการสื่อสารโปเกมอนแล้วป้าก็ใช้ถังน้ำเลยนะ
แท็บเล็ต
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาป้าหยิบ การ์ด2ใบขึ้นมาแล้วป้าก็ใช้นี่เลยสื่อสารโปเกมอนแล้วป้าเก็บ โปเกมอน1ตัวของป้านี่เก็บเข้าไปนะแล้วป้าตัวใหม่1ตัวขึ้นมา ตัวใหม่1ตัวเอาอะไรดีนะเฮ้ย อย่าบอกนะว่า
ไม่มี
จริงปะเนี่ย เฮ้ยไม่มีเลย เฮ้ยเป็นเล่น กันนะ ไม่มีจริงๆเหรอเนี่ย โหไม่มีเลยโกไม่มีสักตัวเดียวอยู่ในไพ่หมดเลย งั้นหยิบเอานี่ละกัน1ตัวแย่แล้ว ตัวที่จะทำให้ป๊าป๊าเก่งอยู่ในไพ่หมดเลย ไอ้ตัวตัดหน่อย
แล้วตัวก็เขียบจี้ไปเลยจ้า
ทีนี้ป๊าป๊าก็
จ้าตีคอยเด้
ติดจี้ที่ลาปาสนะ
อ
แล้วป๊าก็ใช้ท่านี้แล้วไปป๊าวางนี่ก่อนเราใช้ท่านี้ ทิ้ง1แล้วจั่ว2แล้วป๊าก็ ใช้ skill Stadium Training Court นะ
จะตีคอย
Training Court มันบอกว่าผู้เล่นทั้งสองฝ่ายเนี่ยใช้ได้แค่1ครั้ง สามารถเอา Energy จากตำแหน่งทิ้งการ์ดขึ้นมาในมือได้นี่ป๊าหยิบขึ้นมานะ แล้วป๊าก็ ทำไงดีนะ อ่ะป๊าตีก็ได้ตี10เล่น item ไม่ได้
ไม่ได้อะไรเลย
มีแต่ item นะสิ
ได้ดิค่ะ
ป๊าจะตีในโกะไปเรื่อยๆจนในโกะตายตีทีละ10ละ10นี่แหละ <laughs> ไงต่อ
ไม่ได้
ทำอะไรฮะ
ไม่เลย มีแต่ขึ้นไป
ตีแต่ item เหรอลูก
ไม่มีคนเลย
ไงต่อ
มีแต่บอลบอล
บอลบอลบอล จบเปล่า
จบ
จบเถอะตาป๊าจั่วโจ๊ะ
มีช้างยิ้มด้วย
ใจ ป๊าติดจี้ให้กับลาปาส1ใบครับแล้วก็ป๊าก็มีพัฒนาการตัวนี้
ป๊าป๊าไม่มีสลับเลยเหรอ
มีแต่ว่าป๊าไม่ใช้ใช้ skill ทิ้ง1จั่ว2 2 2โจ๊ะ
ใช้ลูกบอล
โจ๊ะ โอ้ยทำไงดีอ่ะตัวนั้นมันอยู่ในไพ่หมดเลยอ่ะป๊าทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย
ตัวเตี้ย
อ่ะป๊าใช้ skill ของตัวนี้นะ นี่ทิ้ง1จั่ว 2โจ๊ะ
แล้วไปจะทิ้งลาพาร์ทไปทำไม
โจ๊ะ ป๊าควรทำยังไงดีอ่ะ
ไม่รู้
ป๊าตี10เล่น item ไม่ได้เหมือนเดิม <laughs>
เอือ
เนจี้มีไหม
ไม่มี
โอ้โหสุดยอด ป้าใช้นี่แล้วจบเธอแล้วเหรอ ตาป้านะ ป้าจัว โจ๊ะ ทำอะไรไม่ได้เลยอะโก อ่ะ ป้าสงสารนิโกะป้าใช้เมลี่ สับมือแล้วก็ไว้ใต้กองแล้วจั่วใหม่หวังว่านิโกะจะสามารถเอาของขึ้นมาได้นะ เอาจั่ว5 1 2
ขอบคุณที่ช่วยกัน
3 4 5ไอ้ ในกดจะจั่ว4ครับ
ขอบคุณที่ช่วยกัน
ฟ้าติดจี้1ใบ แล้วป้าก็ ถอดจี้หนีนะครับ สลับขึ้นมารับพา สลับรับพาขึ้นมาแล้ว นี่
ตายแล้วเหรอ
นี่เน่ ปาร์ตี้180 180บวก50 180บวก50เป็น230เกือบตาย เพราะว่า
ตาโกะนะ
ลาปั๊ม ถ้ากินกับปั๊มมันบอกว่ามันตีอยู่90แล้วแล้วมันคูณ30ตามจำนวนจี้ที่ติดตัวมัน อ่ะ อะไร
อะไร
มันคืออะไร
มันคืออะไร มันคืออะไร
อุ้ย
มันคืออะไร
ไม่มีจี้เหรอ
มีดิครับ
เฮ้ยเอาแล้ว
อ๋อนี่ไง เจ็บทันที
ใช่ โอ้ยมาแล้ว
ตายดีค่ะ
Ultimate Ray 180 damage เพราะว่าปกติแล้ว ADP มันจะตี 150 พอกด GX แล้วมันจะบวกอีก 30เป็น180 แล้วนิโกะสามารถหา Energy ในเนี้ย3ใบติดโปเกมอนตามชอบเลย
เอาเลย
Ultimate Ray ใช่แล้ว
แล้วก็
อีก2ใบ
อีก2ใบก็เป็นจี้เหล็ก
จี้เหล็กนะเราช่วยหา นี่จี้เหล็ก1ใบ
1ใบตรงนี้อีก1ใบ
โอเคมาป้าตัดให้ โอ้ยมาแล้วมิโลคาร์ลอสเกิดแล้ว มาตาปานะ
ตรงเลย
ปาจัว อ่ะปาทิ้ง 1.2 นะ
จ้ะ
ทิ้งอันนี้ ปาบิดก่อนโชะ จึบ จึบ อ่ะปาทิ้งอีกปาทิ้งฟรีเซอร์ไปเลย ตัวนี้ ตัวอีก2อึบ อึบโอ้ย อะไรเนี่ยนี่ตัวที่ป๊าต้องการเลยอ่ะ
เอาอย่างไร
ป๊าโดนตีตายแน่เลยเนี่ยตัว
เอาอย่างไร เอาอย่างไร
ปาตีเลยตาย ได้อีก2ไพ่
ไม่เป็นไรมันจะตีอีก
โอ้ยมาแล้ว
พร้อมตายได้เลย
โจการ์ดหนึ่งใบ อุ้ย
ยิ้ม
ช้างยิ้มมาอีก
ชินะ
เชียนะเชียนะได้เลยครับ
ป๊ารู้เปล่าว่าตั้งแต่ป๊าช่วยเลโก้เลโก้ โหดกับป๊ามาก
กี่ใบละ
3
3
5
6 โอเคมา
6 เอ้ยมี
ถ้ามีอ่ะพอใช้ปั๊บมันจะดึงจี้เหล็กอ่ะ จากในดอกมาติดโปเกมอนเหล็กตามชอบ ตัวหนึ่งเม็ดหนึ่งใบ
มี
ไม่ใช่โปเกมอนเหล็กข้างล่างบน bench ด้วยต้องติดบน bench ด้วย เมทัลโซเซอร์มันบอกว่า ถ้าเกิดว่าใช้แล้วเนี่ยจะเอา energy เหล็กจากในตำแหน่งทิ้งการ์ดอะมาติดโปเกมอนเหล็กบน bench หนึ่งตัว
เบน
ใช่ ตายแน่ฉันตายแน่ๆ
เธอตายอยู่แล้วดูดิ
ตัวนี้มันตีตามค่าหนีของโปเกมอน บนตำแหน่งต่อสู้นะเพราะว่าตอนนี้มันตีสามารถตีได้150แต่เพราะว่ามันมี3เมตรใช่ป่ะ3 5 15ใช่แต่ว่าถ้าในโกะ combo กับ stadium นี้ เมืองกาล่ามันบอกว่า ทำให้ค่าหนีบวกอีก2เพราะว่าในโกะจะตีได้250แรงมากตีเลยไหมครับ
ตีเลยครับ
ตายครับโกะได้ยินกี่ไพ่
เจออีก
Vmax
3
ไม่ได้3 4
5 4เหรอ
เพราะในโกะอันนี้
อ๋อ GX
GX ใช่
ไม่3 สิ4ไม่4 4 5
เอาป๊าหยิบการ์ดหนึ่งใบนะครับ
ไม่
ป๊าวางยูมิกามิ แล้วป๊าวางลาพาสอุ้ยที่จริงป๊าโดนตีตัวเล็กตัวเดียวป๊าแพ้แล้วเนี่ย แย่แล้ว
4ไม่ใช่โอ้
เดี๋ยวนะป๊าต้องตี220ให้ได้อะ
220
ป๊าจะตี220ได้ยังไงอ่ะ
ไม่รู้
ป๊าติดจี้ก่อน ป๊าต้องตี220ให้ได้อ่ะ
ไม่ได้
ป๊าใช้อะคอแพดครับ อะคอแพดบอกว่าเอา Energy น้ำหนึ่งใบจากตำแหน่งทิ้งการ์ด มาติดที่โปเกมอน น้ำบนเบนหนึ่งตัวเหมือนกับเมทัลโซเซอร์เลยแต่นี่เป็นน้ำอันนั้นเป็นเหล็ก แล้วป๊าก็
บอกเลยว่าไม่ได้
ใช้ Reset Stamp ครับ ใช้ Reset Stamp ครับเอาในมือทั้งหมดกลับเข้าสำรับครับแล้วก็จั่วใหม่ตามจำนวนไพ่ของเนโกะครับ เดี๋ยวฟ้าสับให้ไม่ห่วงแล้วไม่ห่วงแล้วฟ้าต้องลุยเลยละไม่งั้นฟ้าแพ้แน่ๆตอนนี้ในดอกฟ้าเหลือจี้กี่ใบ1 2 3 4
ป๊าในโกะไม่ต้องใช้อะไรหรอก ในโกะแค่ตีก็ตายแล้ว
มีจี้4ใบ มึงนะ อ่ะป๊าใช้ skill ตัวนี้ ทิ้ง1จั่ว2มาอีกตัวมาอีกใบไอ้ไม่มาอีก
เลโกะตีสองตัวนี้ แก้เลโกะชนะแล้ว
ป๊าทิ้งป๊าใช้ตัวนี้ทิ้ง1จั่ว2มาเหอะ มาไอ้ ไม่มา
ไม่มา มาเหอะมาเหอะไม่มา
ป๊าใช้กู้ขึ้นพลังงานครับกู้ขึ้นพลังงานมันจะเอาพลังงาน2ใบขึ้นกลับขึ้นมือนะ ป๊าก็ติดลงมาที่ลาปาสเลยติดจากมือนะนี้ ป๊าติดจากมือไปยังวะ ติดแล้วสิ
แล้ว
ติดจากมือเมื่อกี้นี้แล้วก็ป๊าใช้อัลฟาแฟลตทีนึงอุ้ยติดไปแล้ว แย่ละ
ไม่ถึง
แล้วตัวนี้ยืนอยู่ทำไงดีเนี่ย
จ่ายยัง
ตัวนี้มันตีเท่าไหร่นะ ตอนนี้ถ้าเกิดว่ามันตีตัวนี้มันจะตี100มันจะเป็น110นี่ตี110ใช่ไหม ก็ตีตัวนี้ก็110เหมือนกัน ทำไงดีนะ
จะบอกว่าอะไรวะ
ไปใช้สกูอัพเน็ตครับ ยกตัวนี้ขึ้น มือ เนี่ยตะข่ายจับคืนมันบอกว่าเราสามารถเอาโปเกมอนที่ไม่ใช่ V หรือ GX ขึ้นมือได้1ตัว แล้วป๊าก็เอา ลาปาขึ้นไป ป๊าใช้ท่าแรกครับมันจะหนีกลับเบนเราสลับขึ้นไป1ตัวแล้วก็เอา Energy จากบนมือลงมาติด แล้วไปก็จบ turn ครับตาเนโกะ
ใช้ซื้อเรื่องทำไม
อุ้ยเต็มว่าลาปาแพ้เลยเนี่ย ทิ้ง2ใบ
ทิ้งทำไม
หยิบ stadium item ติดแล้วก็จี้พิเศษ
ทิ้งแล้ว
ใช่ หา stadium item ติดจี้พิเศษ
ไอเทมติดอะไรกระทะ กระทะกระทะหากระทะนี่
แล้วก็ stadium
เรียม
stadium มันทำให้ตีแรงขึ้น
ใช่ใช่ใช่
<laughs> เอ้ยแย่แล้ว ทำไมคุณมาลาขึ้นมือในโกะเฉยเลย <laughs> พอดีเด้เลยอ่ะ แย่แล้วครับท่านผู้ชม โดนในโกะอีกแล้ว
โดนในเกิดสัตว์
อ่ะ
ตุ่ม
ไว้ ตอนนี้ป้าหนี4แต่ว่าในโกะจะตี5 5คูณ4เท่าไหร่
5 คูณ 4
5 1 5 5 2 10
5 2 10
10 5 3
5
5 4
20
20เท่ากับเท่าไหร่
200
200บวกอีกเท่าไหร่
บวกอีก10
เท่ากับเท่าไหร่
210
หยิบกี่ไพ่
หยิบสองไพ่
2ไพ่แล้วบวกค่า GX เป็นกี่ไพ่
สามไพ่
เนี่ยปลาแพ้แล้ว เป็นไงบ้าง
มันมาถึงนี่เลยเหรอ
เนี่ยสนุกไหมโกะ
ในการส่งสาร
อยู่ในไพ่หมดทั้ง deck เลยอ่ะ
ป๊าป๊าไม่ควรชื่อเนโกะ
ถ้าใครอยากเล่นการ์ดโปเกมอนอย่างเราเนี่ย ก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านการ์ดทั่วไปหรือไม่ก็ที่ร้านในอินนะ สามารถหาซื้อได้เลย ก็เนี่ยลองมาจัด deck เล่นกันกับเนี่ยเล่นกับลูกเล่นกันในครอบครัวก็สนุกแล้วใช่ไหมก็
ใช่
<laughs> สำหรับวันนี้ ป๊าป๊าหนึ่งก็เนโกะก็ขอลาไปก่อน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับพวกเรา Up to Gu นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบายก่อนเนโกะ แพ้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 